ซาลาเปาห่อหมก
โอ้
นี่น่ากินมากๆเลยค่ะ คุณพ่อขา
ค่ะคุณลูก
สูตรเด็ดของครอบครัวนะคะ สืบทอดความอร่อยมานานกว่า แปดสิบ ปีเลย ร้านเรือขุดแร่ค่ะ ร้านอร่อยบรรยากาศเหมืองแร่ท่ามกลางสวนปาล์มในจังหวัดพังงาแบบนี้นะคะ มีเมนูพื้นเมืองให้ชิมหลากหลายเลย
อืม
ทั้งกุ้งผัดกะปิสตอนี่เป็นแบบนี้หมูฮ้องหนูชอบมากเมนูนี้อร่อยนะคะ
นั่น เออ
แกงส้มปลาหัวเสี้ยมยอดมะพร้าว
อืม
หมึกน้ำดำ ขนมจีนน้ำยานะคะแล้วก็ห้ามพลาดเลยกับเมนูในตำนานนั่นก็คือห่อหมกฮกเกี้ยนค่ะ
อืม
หรือว่าซาลาเปาไส้ห่อหมกแบบนี้
หุยน่ากินน่ะ
น่ากินจัดเลยอะหิว
นี่ พกพาได้เลยนะเนี่ยลูกคืออาหารดีๆนี่เองนะ
ใช่ อิ่มด้วย
มันสะดวกมากเลยกับนักเดินทางอย่างพวกเรา
ใช่
หุยจะได้สักลูกนะลูกลอยกระทงทั้งคืนแน่ๆเลย
<laughs> อยู่ได้ทั้งคืนเลยใช่ไหมคะคุณพ่อคะ
ทั้งคืน โอ้ร้อนๆอย่างนี้ด้วยอากาศเย็นๆนะ
ใช่ ใช
หุยกัดซาลาเปาร้อนๆแบบนี้จ้า
่ เขาบอกว่ารสชาติของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะสืบทอดการทำเนี่ยมาสามรุ่นแล้วค่ะ
เออ
ขายมานานกว่า แปดสิบ ปี ไปฟังคุณกมลนะคะ เจ้าของร้าน คุณกมลวันค่ะ เจ้าของร้าน เล่าที่มาของชื่อร้าน พร้อมเคล็ดลับความอร่อยของซาลาเปาไส้ห่อหมก สูตรของครอบครัวเลยค่ะ
นี่คือเมนูเด็ดประจำร้านนะคะ ว้าว และตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงร้านนิดนึงค่ะ
ที่มาที่ไปของชื่อร้านเรานะคะ เรือขุดแร่ก็คือตั้งอยู่ที่ตำบลท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของชื่อร้านเรือขุดแร่แถวนี้เนี่ยในอดีตก็คือเขาจะทำเหมืองแร่กันนะคะ
จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้หนูเพิ่งเปิดไปเลยคือซาลาเปา
ค่ะ
ซาลาเปาของที่ร้านเด่นยังไงคะ
ซาลาเปาของเราแป้งจะนิ่มค่ะ แล้วก็เป็นซาลาเปาไส้ห่อหมก ต้องบอกว่าเป็นที่แรกที่แรกในจังหวัดพังงากรุงเทพก็น่าจะยังไม่มีด้วย ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมา เนื้อแป้งจะนิ่มเราจะใช้แป้งหมั่นโถทำห่อหมกของเรานะคะ เราทำมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย อันนี้เป็นรุ่นคุณแม่แล้วค่ะ เพราะว่าปัจจุบันก็คือนี่รุ่นที่สามรุ่นที่สามนะคะ ก็คือคอนเซปต์เราห่อหมก เราจะใช้ในเรื่องของปลาสด กะทิสด เครื่องแกงนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็คือมันสดทั้งหมด
แป้งมันโถ
คุณ ได้ยินเหมือนพ่อใช่เปล่าแป้งหมั่นโถคุณเราอะชอบแป้งหมั่นโถกันมากเลย
ใช่ คือเลิศนะ
แค่เจอแป้งหมั่นโถเข้าไปนี่ก็อยู่แล้วนะ
ใช่แค่กลิ่นหอม
แต่ว่าแต่นี่มีเป็นไส้ห่อหมกด้วยและมีกะทิเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับอร่อยมากๆเลยคุณครับยังไม่หมดเท่านั้นนะร้านนี้สายคาเฟ่นะที่นี่เขาจะมีเค้กมีเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มไว้บริการอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากชิมของอร่อยๆในบรรยากาศเหมืองแร่ไปได้ที่ร้านเรือขุดแร่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับร้านเขาเปิด
ค่ะ นี่
สิบโมงเช้าไปจนถึงสองทุ่มนะครับปิดเฉพาะวันอังคารอ้าว วันนี้
วันนี้อ้าว
ไม่เป็นไรวันนี้ปิดลอยกระทงไปก่อนนะครับลอยกระทงพรุ่งนี้หิวแล้วไปกินกันได้ต่อเลยนะครับวันพุธไปลุมกินกันเลยฮะคุณแม่คุณพ่อครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ปิดก่อนนะครับเพื่อลอยกระทงมีเฟซบุ๊ก
ใช่
ด้วยเรือขุดแร่นะครับ